รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอายุ100 ปี
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พ้อกันอีกคือเก่านะครับ กับช่องยูทูปกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้อง มื้อนี้เป็นตำบักห่งเหิ่มครับ ตำบักห่งเหิ่ม กินกับปิ้งปลาตะเพียนใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ แซ่บๆ นะครับพี่น้อง ก้างหลายแหน่จักหน่อย แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ เพราะว่ามันโตใหญ่นะครับ มันมันดีดีนะครับพี่น้อง ตำบักห่งเหิ่ม ส้มตำไข่เยี่ยวม้า <laughs> มีไข่เยี่ยวม้านำครับผม มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันเลยเด้อมื้อนี้ มีบักห่งเหิ่ม ก็เลยตำกินซะครับ แต่ว่ามันบ่ไข่เด้อครับเด้อ มันบ่ไข่ พี่น้องว่าเหลียวเบิ่งเนาะคือเป็นตาลอยๆ ว่าซั่นว่า มันอาจจะเป็นตั้งแต่แรกก็ได้เด้ครับ เพราะว่าหยังติ ตั้งแต่นกฝึกสอนอยู่พู้น ก็มีพี่น้องท้วงคือกันนะครับ แต่ผมบ่ได้สังเกตเจ้าของดอก ว่าเอ้า ตาลอยมันเป็นจั่งใด <laughs> อาจจะเกิดจากการที่เราเฮ็ดงานหนักหรือเราเพลียบ่ครับ แต่ว่าผมก็ว่าผมปกติอยู่เดะ แซ่บๆ ยำแหลกๆ เอาครับ ตำบักหุ่ง ออกหวานๆ จักหน่อย เพราะว่าบักหุ่งมันใกล้สิสุกแล้วครับ เป็นบักห่งเหิ่ม มันก็เลยหวาน ไข่เยี่ยวม้า มันดีเนาะ ซื้อมาไว้เทื่อละแผงพู้นครับ ซื้อมาไว้บ้าน ไปแมคโครยามใด โอ้ เผ็ด เผ็ดแต่มันอร่อย เราก็ต้องทนกิน เพราะว่ามันแซ่บ <laughs> ปลาเข็งก็มีเด้อครับพี่น้อง แต่ว่า ปลาเข็งย่างละปิ้งละ บ่ได้ถ่าย บ่ได้อัดคลิป ได้ปิ้งปลาตะเพียนครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันครับ ตำบักห่งเหิ่มนี่ถูกใจหลายคนโพดแหละ ไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์พี่น้องว่าเฮ็ดเสือ สะดุ้งไฟแหน่ว่าซั่นว่า แม่นบ่ เนื้อเสือร้องไห้นั่นบ่ครับ หายากยากครับพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้มันบ่มีเป็นเขียงแบบ เขียงที่เขาขายแบบเขียงใหญ่ๆเลยนั่นแหมครับ แต่ว่าคันอยู่ในเมือง ในหยังมันก็อาจสิมีอยู่ อยากกินลองเบิ่งจักเทื่ออยู่ แต่เขาว่า เนื้อเสือร้องไห้ บางหม้องก็หยาบเดะพี่น้องเพราะมันเป็นมันมันเนาะ บางหม้องก็บ่หยาบ แต่ตับก็ยังหากินยากอยู่พี่น้องเอ้ย อยากกินจุตับก็บ่ได้กินจักเทื่อ สั่งร้านขายเพิ่นไว้ ซึ่งเพิ่นว่า เดี๋ยวคันมีตับหลายสิโทรหาดอกว่าซั้นว่าบ่โทรจักเทื่อ <laughs> เขาเจ้าก็เอาแพงไว้ ถ้าใส่นำคนไปซื้อลาบซื้อหยังจั่งซี้นะครับ มันก็ต้องมีเครื่องในเครื่องหยัง มันก็เลยได้มาบ่หลาย คักพี่น้องคัก ตำบักหุ่ง ยามใดก็แซ่บยามนั้น กินหลายจนได้ขายปลาร้า ขายขนมเส้นพู้นล่ะพี่น้อง ขายเองกินเอง <laughs> ขายดีแรงขนมเส้นก็ได้ โอ้ย แต่ละคน ผู้ละโหลสองโหลครับ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ห่าลางคนสั่งไป2โหล บ่ทันพอเดือน กลับมาสั่งอีกละ เขาเจ้าติดใจว่าซั้นว่าเทิงปลาร้า ปลาร้านี่แซ่บซุฝาครับ แต่ว่าไผมักโหน่งนัวเข้มข้นจั่งซี้ เข้มข้นบ่เข้มข้นจั่งซี้ มันก็แตกต่างกันไปตามราคา อิ่มแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่ให้การติดตามนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปต่อไป ฟ้าวไปกินน้ำก่อนพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ